มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับกำลังเข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ วันนี้ล่าช้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาทีนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทาง นครศรีธรรมราชปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับ number อะไรเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ล่าช้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาทีนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราชปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าสองห้า ครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราชปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ล่าช้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ